วีโรคเบาหวานโรคเบาหวานโรคที่ใครๆก็กลัว แล้วหลายคนก็เริ่มพูดคำว่าภาวะดื้ออินซูลิน วันนี้พี่ปลาจะมาอธิบายง่ายๆเลยค่ะ ภาวะดื้ออินซูลิน ต้นเหตุของการเกิดโรคเรื้อรังหลายโรค ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรคเบาหวาน ภาวะดื้ออินซูลินเป็นอย่างคิดง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เรากินอาหารเข้าไป โอ้โห ยิ่งตอนนี้หน้าข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวทุเรียนจะตามมา กินแป้งน้ำตาลเข้าไปเยอะๆ รู้ไหมว่าร่างกายเราเก่งมาก เพราะเขาพยายามเลยค่ะ ที่จะดึงพวกแป้งน้ำตาลเนี่ยไปใช้ให้เป็นพลังงาน อวัยวะที่เราเรียกว่าตับอ่อน เขาก็จะผลิต เป็นไงคะ สารตัวหนึ่งมาที่เราเรียกว่าอินซูลิน มาดึงพวกน้ำตาล ดึงแป้งเนี่ยไปใช้ โอ้โห แต่ปรากฏเรากินเยอะมาก ตับอ่อนก็เร่งผลิตเร่งผลิตเร่งผลิต อะไรที่มันเร่งมากๆ มันก็ไม่ดี ถูกไหมคะ คุณค่ามันไม่มากพอ แล้วเกิดอะไรคะ ภาวะที่ตับอ่อนผลิตจนเหนื่อยอ่อนล้า ก็เรียกว่าเกิดภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมา น้ำตาลมันก็ท่วมท้นเลยค่ะ คราวนี้น้ำตาลก็จะเปลี่ยนไปเป็นไขมันเกาะที่อวัยวะต่างๆ นอกจากนี้ถ้าน้ำตาลไปบริเวณที่หลอดเลือดไหนมากๆ หลอดเลือดเราก็ทำงานไม่ดี ไปที่ตา หลอดเลือดที่เลี้ยงตาใช่ไหมคะมันก็เกิดปัญหาตาพร่ามัว ไปที่ไต ไตก็ทำงานไม่ดี ไปที่หัวใจ หลอดเลือดหัวใจก็ทำงานไม่ดี สุดท้ายเราก็เกิดภาวะแทรกซ้อน ปัญหาที่ตา ถูกไหมคะ เป็นต้อกระจก เป็นตามองเห็นไม่ชัดพร่ามัว ปัญหาที่เท้าเลือดไปเลี้ยงไม่ดี มีแผลหายยาก ปัญหาที่ไตและเรื่องอื่นๆตามมา วันนี้เราไม่อยากเป็นเบาหวาน เรามาแก้ไขที่ต้นเหตุคือภาวะดื้ออินซูลินกับพี่ปลานะคะ